สวัสดีครับทุกท่านครับ เป็นอย่างไรบ้าง นี่เป็นการแพ้เกมที่ สี่ ของฤดูกาลนะครับในพรีเมียร์ลีก ก็คือแพ้ สี่ เกมติดในพรีเมียร์ลีกเลย พออีกครั้งล่าสุดที่ลิเวอร์พูลแพ้ สี่ เกมติด ในลีกนะครับ ย้อนกลับไปโน่นเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ในยุคของเจนคอปนั้นเป็นฤดูกาลที่ ลิเวอร์พูลป้องกันแชมป์ด้วยตอนปีโควิดนะฮะ ชักจะคล้ายๆเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในยุคเจนคอปนะไม่มีการเสริมทัพสักเท่าไหร่อ่ะ เออ แทบไม่ได้เสริมเลย แต่ปีนี้ เสริมทัพเยอะนะครับ ซื้อมาก็หลายคน เกิดอะไรขึ้นสำหรับลิเวอร์พูลในเกมเมื่อคืนนี้มาพูดถึงกันหน่อยนะครับ ไหนจะสถิติต่างๆนะครับ ที่มันไม่น่าจดจำเลย เป็นหนึ่งเกมที่ลิเวอร์พูล เสียประตูเร็วนะครับ ไม่รู้เป็นไรชอบเสียประตูเร็วเหลือเกินนะ นี่เป็นเกมที่ห้าแล้วนะครับ ที่ลิเวอร์พูล โดนยิงก่อนเสียประตูก่อนนะครับ ซึ่งเกมเนี้ย ได้โมซาร่ากลับมาเล่นทางขวานะครับ ทางซ้ายเปลี่ยนมาใช้เคอร์เคสเช่นเคย เมื่อคืนนี้ไม่มีฟิมปงไม่มีอีซักนะครับ ฟิมปงนี่เจ็บแฮมสตริง อีซักก็ไปเจ็บจากเกมกลางสัปดาห์เหมือนกัน ส่วนรันกาเฟนแบร์กก็เกมแดงเดือด อ่า เจ็บ เมื่อคืนนี้ก็ไม่มีชื่อนะครับ ก็เลย เปลี่ยนก็ไม่ได้เยอะนะ เอาจริงๆ แต่แผนการเล่นนี่สินะ อย่างที่เรียนครับ ห้า นาทีโดนแล้ว ไมเคิลคาโยเด้ทุ่มไกลครับจากฝั่งซ้าย คริสโตเฟอร์อาเยอร์โหม่ง เช็ดให้กับดังโก้วัตตาร่านะครับ ยิงจ่อๆเลยครับ เคอร์เคสมาไม่ทัน ในกรอบหกหลาเศษสิครับ หนึ่งศูนย์ จริงๆลิเวอร์พูลก็พยายามจะสร้างโอกาสนะ แต่มันก็ดูไม่สุดอ่ะ มันก็มีจังหวะเฉียวไปเฉียวมาอย่างกักโป จ่ายให้ฟอเรนเวียสยิงเฉียวเสา แล้วก็มีจังหวะที่มามาดัสบินลี่ต้องออกแรงเซฟด้วยนะครับ ก็มีหลายจังหวะที่ ลิเวอร์พูลดูไม่สุด อืม แล้วก็สุดท้ายมาเสียประตูที่สองนะครับ ท้ายครึ่งแรกครับ เอคิติเก้ไปเสียบอลคือจะเล่นชิ่งกับฟอเรนเวียสโดนคิเวนชาเดอร์หลุดเข้าไปหลุดหลุดแบบหลุดจริงๆนะครับ หลุดเป็นเป็นทุ่งอ่ะนะฮะ ก็ไม่เหลือครับ ผ่านมามาดัสวินลี่เข้าไป ก็ ต้องยอมรับว่า มามาดัสวินลี่ลูกนี้อาจจะ การตัดสินใจเดี่ยวตัวต่อตัวอาจจะยังเป็นรองอยู่นะครับแต่ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ย ทดเวลาจริงๆสามนาทีแต่ทดมาห้า แบดลี่จ่ายให้เคอร์เคสยิงเข้าไปนะครับ ก็จบครึ่งแรกลิเวอร์พูลตาม สองหนึ่ง สองหนึ่ง ดีกว่า สองศูนย์ ไอเราก็คิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีโอกาสกลับมาได้นะครับเพราะว่า เฮ้ยอย่างน้อยโมเมนตัม จากสองประตูเหลือประตูเดียวแต่เอาจริงๆดูจากการเล่นเมื่อคืนนี้แล้วไม่มีวี่แววมันเหมือนไร้จิตวิญญาณจริงๆนะครับทุกท่าน นะต้นครึ่งหลังกลายเป็นเบรนท์ฟอร์ดเพรสบุกเข้าใส่นะครับมีจังหวะที่มามัสวิลลี่ต้องเซฟนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกยิงของอีกอร์เตียโกเควินชาเดอร์นะครับ ยิงดีแต่ว่ามามัสวิลลี่ต้องออกแรงเซฟจนกระทั่ง แต่ว่าจุดเปลี่ยนจริงๆก็มานาทีหกสิบอ่ะฟานไดอ่ะไปเตะบอลใส่เท้าของดันโกวัตตาร่านะครับในเขตโทษตอนแรกอ่ะเหมือนผู้ตัดสินจะให้เป็นลูกฟรีคิกแต่เช็คไปเช็คมากลายเป็นว่า ให้เป็นลูกจุดโทษแล้วเมื่อคืนนี้มีการเปลี่ยนผู้ตัดสินด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ผู้ตัดสินคือไซมอนฮูเปอร์ แต่ว่าไปเจ็บแฮมสตริงซะอย่างนั้นก็เลยทำให้ครึ่งหลังจะต้องใช้ทีมโรบินสันที่เป็นผู้ตัดสินที่สี่มาตัดสินแทนนะครับ พอเป็นจุดโทษก็เรียบร้อยครับอีโกเตียโกซัดกลางประตูหนีเป็น สามหนึ่ง ลิเวอร์พูลค่อยมาเร่งนะครับ โซบอสไล เมื่อคืนนี้ดูวิ่งปรึดปราดวิ่งไปทั่วอยู่คนเดียวนะครับอีกหนึ่งคนที่เล่นดูใช้ได้ก็คือเคอร์ติสโจนเหมือนโซบอสไลกับโจนดูจะเข้าขากันนะครับ แต่โซบอสไลแกก็ไปหลายตำแหน่งนะเมื่อคืนนี้ก็โดยแท็กติกแหละเดี๋ยวไป แบ็คขวาจำเป็นเดี๋ยวไปเล่นตรงกลางนะครับ ก็มีเหมือนมีจะฮึกมาได้นะครับนาทีแปดสิบเก้าอ่ะโซบอสไลเปิดบอลจากทางขวาให้โมซาร่านะครับ เกี่ยวด้วยซ้ายและยิงขวานะครับบอลเช็ดคานเข้าประตูลูกนี้เคเลเฮอร์หมดสิทธิ์น่าจะเป็นช็อตเดียวด้วยมั้งที่เบรนท์ฟอร์ดต่อบอลแล้วพลาดนะครับ หลังจากนั้นลิเวอร์พูลพยายามเร่งแต่เบรนท์ฟอร์ดเขาก็เขาก็มาดีแหละนะเอ่อโซบอสไลเกือบจะตีเสมอได้มีลูกหนึ่งยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษแต่ว่าบอลเข้ามือเคเลเฮอร์นะครับ สุดท้ายลิเวอร์พูลแพ้ไปสามประตูต่อสอง ถือว่าเป็นเกมที่โคตระหงุดหงิดที่สุดอีกหนึ่งเกมน่าจะฤดูกาลนี้เลยด้วยซ้ำมั้งที่ ดูลิเวอร์พูลมา สุดห่วยสุดแย่จริงๆนะครับนี่เป็นการแพ้สี่เกมติดอีกครั้งนะครับต่อจากปี สองพันยี่สิบเอ็ด ตอนนี้ลิเวอร์พูลหล่นไปอยู่อันดับหกและมีสิบห้าคะแนนเท่าเดิมประตูได้เสียแค่บวกสองนะฮะ ต้องบอกว่าสถานการณ์การป้องกันแชมป์มัน ยากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ อย่าว่าป้องกันแชมป์เลย ถ้าฟอร์มแบบนี้ top four ก็ยากอะ่ะ เอาจริงๆวิกฤตไหมก็เริ่ม ผมว่ามันเริ่มวิกฤตแล้วล่ะนะ คือสถิติหรือผลงานการเล่นโดยรวม ทั้งจิตวิญญาณแผนการเล่นทุกอย่างมันดูแย่ไปหมด press ก็ไม่ได้ว่าจะมีให้เห็นนะครับ ก็ไม่สุด ไม่สุดสักทาง นักเตะบางคนก็ปรับตุงปรับตัวฟอร์มตก กันไปหมดเลยนะครับ ทุกอย่างมันดูไม่ดีอ่ะนะ นี่คือ ชัยชนะของเบรนท์ฟอร์ด ในรอบ ห้า เกมต่อลิเวอร์พูลนะครับ เอ่อจากความปราชัยที่ Gtech Community Stadium ครับ นี่เป็นสถิติที่ ไม่น่าจดจำ ในรอบ ห้าสิบห้า ปีครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่ลิเวอร์พูลออกไปแพ้คู่แข่งที่ลอนดอนในลีกสูงถึง ห้า นัดติดต่อกันนะครับ ลิเวอร์พูลเสียประตูไปแล้ว สิบสี่ ลูกจาก เก้า เกมในพรีเมียร์ลีก หรือโดนเจาะ ตะข่ายเฉลี่ย หนึ่งจุดห้าห้า ประตูต่อเกม ถือว่าเกมรับเป็นจุดอ่อนจริงๆ เอ่อ ฤดูกาลที่แล้วลิเวอร์พูลอ่ะ กว่าที่ลิเวอร์พูลจะเสียถึง สิบสี่ ประตูในลีกต้องผ่านไปถึง สิบหก นัด นี่เพิ่งผ่านไปกี่นัดเอง เก้า เกมเองนะครับ ลิเวอร์พูลกลายเป็นแชมป์เก่าพรีเมียร์ลีกทีมที่ สี่ ที่แพ้ในลีกอย่างน้อย สี่ นัดรวดต่อจากเลสเตอร์ซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบหก สองพันสิบเจ็ด ต่อจากลิเวอร์พูลเองด้วยนะครับฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ฤดูกาลที่แล้วครับ สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า ที่ แพ้ สี่ เกม ในลีกนะครับ สี่ เกมรวดเนาะ แล้วก็เป็นการแพ้ สี่ เกม ติดตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ และลิเวอร์พูลแพ้เกมลีกด้วยประตูเสียถึง สอง ลูก สี่ นัดติด ในรอบปีเลยครับ ตั้งแต่เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสี่ เก็บคลีนชีทไม่ได้มา เก้า เกมแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันยี่สิบสี่ ครั้งสุดท้าย ที่ลิเวอร์พูลเสียประตูต้องย้อนไม่เสียประตูนะ ต้องย้อนกลับไปเกมเจอเบิร์นลี่เมื่อวันที่ สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมา เออ ฟังมาฟังแล้ว เอ๊ะ มันอะไรยังไง ทำไมมันยังดูไม่ดีเลยนะครับ คือดูเล่นเมื่อคืนแล้วจิตวิญญาณ มันหายไปอ่ะ นักเตะดูอ่อนแรงไปเลย คือสังเกตได้ชัดเลยว่าหลังจากที่เสียประตู ประตูแรก ดูนักเตะดูทรุดไปเลยอ่ะ หมดเรี่ยวแรง หมดกระจิตใจ หมด อะไรตายอยากอ่ะ นุกทัพทุกท่าน อ่ะ ทีนี้ บทสัมภาษณ์อาร์เน SLOT ว่าอย่างไรบ้างครับ กับเกมที่ไปแพ้เบรนท์ฟอร์ดเมื่อคืนนี้ ผลการแข่งขันมันน่าผิดหวังและผลงานของทีมก็น่าผิดหวังเช่นกันในเกมนี้ ฟอร์มการเล่นเนี่ยไม่ดี อาจจะ ยกเว้นในช่วง ยี่สิบ ยี่สิบห้า นาทีแรกของครึ่งแรกนะครับ เราตามหลังอยู่เพียงศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วในช่วงเวลานั้น แต่ในช่วงเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนั้นเนี่ยคิดว่าเราสามารถที่จะเปลี่ยนผลการแข่งขันได้จากช่วงเวลาที่เหลือของเกมแต่เมื่อเมื่อดูจากวิธีการเล่นของเราและวิธีที่เบรนท์ฟอร์ดเล่นผมไม่คิดว่าเราจะสามารถทำอะไรพวกเขาได้เลย ในเรื่องของการแพ้สี่เกมติดเนี่ยอาร์เน สล็อตบอกว่าคุณไม่สามารถเปรียบเทียบได้ทั้งหมดแต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการแพ้สี่นัดติดต่อกันหลังจากนั้นคุณสามารถตัดสินผลงานได้และในความคิดของผมเกมนี้ถือว่าแย่ที่สุดในบรรดาสี่นัดที่ผ่านมาการเสียลูกตั้งเตะและไม่สามารถทำประตูได้ทำให้การชนะการแข่งขันจึงเป็นเรื่องยาก สิ่งที่ผมต้องทำจากนี้คือดูว่าเราทำผิดอะไรและเราทำอะไรถูกต้องบ้างผมมีความคิดที่ชัดเจนว่าเราต้องปรับปรุงตรงไหน แต่ในเกมอื่นๆมันไม่ได้เป็นแบบนี้วันนี้เราไม่ได้ทำพื้นฐานให้ดีพอเลยนั่นคือสิ่งที่ผมไม่พอใจมากในเรื่องนี้ แล้วสิ่งที่มันแย่ที่สุดคืออะไรอาร์เน สล็อตบอกว่าเราเล่นฟุตบอลขั้นพื้นฐานได้ไม่ดีในครึ่งแรกและช่วงครึ่งหลังพวกเขาชนะการดวลมากกว่าเราพวกเขาได้บอลในจังหวะที่สองมากกว่าเราและถ้าคุณมาที่นี่แล้วรู้ว่าจะเสียประตูหนึ่งในนั้น อาจเป็นลูกตั้งเตะ และการโต้กลับก็เป็นหนึ่งในจุดแข็งที่สุดของพวกเขาและนั่นคือเหตุผลที่เราเสียสองประตูผมไม่แน่ใจว่าผู้ตัดสินจะให้จุดโทษพวกเขาหรือไม่แต่กลายเป็นว่าพวกเขามองว่าลูกอยู่ในกรอบเขตโทษ ก็คือไอ้ลูกของฟานไดอะนะครับ หลังจากที่ตามหลัง สามหนึ่ง เราก็พยายามเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่ถ้าพูดตามตรงแล้วพวกเขาน่าจะมีโอกาสทำประตูได้มากกว่าเราที่จะทำให้สกอร์เป็น สามสอง ด้วยซ้ำ เรื่องของอาการบาดเจ็บนะครับ คุณอยากให้ผู้เล่นทุกคนพร้อมลงสนามซึ่งมันง่ายและชัดเจนแต่ถ้าไม่ใช่แบบนั้นผู้เล่นที่เรามีก็จำเป็นต้องสร้างผลงานให้ได้ในโอกาสที่มาถึงนี่คือสิ่งที่คุณสามารถทำได้ในแต่ละฤดูกาลและนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้และแน่นอนว่าผมไม่ชอบสิ่งนี้แต่เป็นสิ่งที่คุณต้องยอมรับมันให้ได้ ส่วนเคอร์ติสโจนครับเมื่อวานนี้ก็ โดนเปลี่ยนออกนาทีที่เจ็ดสิบเนื่องจากอาการบาดเจ็บนะครับ อาร์เน สล็อตบอกว่าสำหรับเคอร์ติสโจนเนี่ยต้องดูกันต่อไปเขาส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวออกแต่กลับเดินออกจากสนามแทนที่จะต้องเข้ารับการรักษาเบื้องต้น ซึ่งจากนี้เราคงต้องรอดูกันอีกทีว่าเขาพร้อมสำหรับเกมวันพุธนี้หรือไม่และเรามีเกมให้เล่นเยอะมาเอ่อมีเกมให้เล่นเยอะมากหลังจากนี้นะครับ และจะมีอีกเกมในอีก สี่ วัน ซึ่งมันจะเป็นอีกหนึ่งเกมที่สำคัญเช่นกัน ถึงตอนนั้นเราต้องดูอีกคือว่าเขาจะพร้อมลงเล่นได้หรือไม่ อันนี้เป็นสิ่งที่อาร์เน สล็อต พูดนะครับในช่วงของการสัมภาษณ์หลังเกม ทีนี้ คำถาม ตัวเจ็บเริ่มมากขึ้นนะครับ โมซาลาห์กลับมาตัวจริง โอเค เมื่อคืนซาร่ากลับมาทำประตูได้นะครับในรอบ เจ็ด เกม เพราะว่าซาร่า ได้ประตูจาก Open Play เกมล่าสุดคือเกมเปิดฤดูกาลที่เจอกับบอร์นมัธเลย เสียประตูง่าย โดนลูกอากาศอีกแล้วนะครับ เสียบอลโดนโต้กลับเสียประตูเหมือนเดิม จุดเปลี่ยนมันมีแล้วก็ จากที่มันจะดีก็กลับไปเป็นแย่ ครองเกมได้แต่เจาะไม่ได้ จังหวะการเพสซิ่งก็หายไป ความผิดพลาดมันเยอะไปหมดเลย ต่อบอลก็ต่อบอลกันไม่ติด เกิดอะไรขึ้นไม่รู้ อ่ะ ก็ค่อยมาว่ากันนะครับ ทีนี้ มีหลายคอมเมนต์บอกว่าอยากให้ปลดโค้ช <laughs> เออ จะเป็นใครล่ะ อ่า แต่ถ้าถามว่ามันมีมุมที่จะโดนปลดโค้ชไหม อยากให้ติดตามอีกสี่เกมหลังจากนี้ทุกท่าน ก่อนจะเบรกทีมชาติครั้งถัดไป เดี๋ยววันพุธนี้ลิเวอร์พูลลงเล่นคาราบาวครับ เจอกับคริสตัลพาเลซที่แอนฟิลด์ อาจจะมีการ rotation นะครับ เสาร์หน้า เจอแอสตันวิลล่าที่แอนฟิลด์ เตะดึกด้วยนะครับ ตีสามกลางสัปดาห์ตีสองสี่สิบห้า วันพุธถัดถัดไปครับ เจอเรอัลมาดริด วันที่ สี่ พฤศจิกายนเนาะเจอเรอัลมาดริดก็ตีสามในแชมเปี้ยนส์ลีก เล่นที่แอนฟิลด์แล้วก็ก่อนเบรกทีมชาติลิเวอร์พูลจะต้องไปเยือน แมนเชสเตอร์ซิตี้วันที่ เก้า พฤศจิกายน โอ้โห เป็นเกมใหญ่ซึ่งมีโอกาส ที่จะอาจจะหมดเลยก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าไปฟอร์มแบบนี้ ติดตามกันต่อไปว่าอาร์เน สล็อตจะแก้อย่างไร และคำถาม สิบเอ็ด ตัวจริงคุณได้หรือยังนะครับ บอร์ดบริหารก็ดูอยู่แล้วล่ะ ถ้ามัน หนักกว่านี้แย่กว่านี้ เขาคงไม่อยู่เฉยอยู่แล้ว บอร์ดบริหารน่ะนะฮะ อ้าวคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์เข้ามานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ใน คลิปหรือเกมถัดไปไลฟ์สดถัดไปนะครับ โอ้ ปวดหัวเลยแบบนี้ สวัสดีครับ ขอขอบคุณ Monomax เชียร์พรีเมียร์ลีก เอฟ เอ ครับ แบบเต็ม max ที่ Monomax